สอนใช้เทคนิคเริ่มต้นเทรดด้วยกราฟเส้นทำกำไรแบบอย่างง่ายกับ Stochastic และเส้นกริดมีกำไรแน่นอน โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มิสเตอร์จีครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ที่แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับในวันนี้ครับผมเนี่ยมีเทคนิคที่ไม่ใช่กราฟแท่งเทียนครับจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยเทรดทำกำไรในกราฟเส้นครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคแรกๆที่ผมใช้เทรด Binary Option เลยนะและไม่น่าเชื่อครับมันสามารถทำกำไรได้จริงๆดังนั้นแล้วเนี่ยในวันนี้ก็จะมาแชร์ทั้งหมดเลยครับว่าเวลาผมเทรดกราฟเส้นเนี่ยผมดูอะไรบ้างแล้วก็วิธีการทำกำไรจากกราฟเส้นเนี่ยมันทำกำไรได้ยังไงดังนั้นในก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Easy Trade ไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok เพจ Facebook ของ Easy Trade เนี่ยผมได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะผมก็เทรดวันไหนครับผมก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยๆครับและเพื่อนๆก็สามารถแวะเวียนกันเข้าไปดูได้ครับเผื่อว่าวันไหนวันหนึ่งภาพออเดอร์ของผมเนี่ยมันคล้ายกับเพื่อนๆตอนที่เพื่อนๆกำลังจะเทรดอยู่มันก็อาจจะช่วยเพื่อนๆได้นั่นเองก็ฝากกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เทคนิคที่ผมจะเอามาเทรดในกราฟเส้นในวันนี้นะครับเงื่อนไขในการเทรดเนี่ยค่อนข้างง่ายดายนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรู้เงื่อนไขคุณจะต้องรู้ก่อนครับว่าการตั้งค่ากราฟเส้นเนี่ยทำยังไงนะครับให้ทุกคนไปที่มุมซ้ายล่างตรงนี้ไปที่คำว่าประเภทของกราฟนะครับเลือกไปที่คำว่าเส้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะได้กราฟที่เป็นเส้นนะครับโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะฮะคราวนี้เนี่ยเมื่อเราตั้งค่ากราฟได้แล้วนะครับผมจะใช้ indicator หนึ่งตัวนั่นก็คือไปที่ตัวชี้วัดนะครับไปที่คำว่ายอดนิยมนะครับเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดไปที่คำว่า stochastic นะครับ oscillator นะค่าตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนนะครับให้เป็น ยี่สิบ นะครับหลังจากนั้นกดเลือกใช้ได้เลยนะครับคุณก็จะเห็นเส้น stochastic ครับโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้นั่นเองนะครับวิธีการเทรดของเรานะครับเราจะซูมเข้าไปนะครับให้ถึง time frame สิบห้า นาทีแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นครับเราก็จะรอดูนะครับว่ากราฟเนี่ยมันได้มีการวิ่งทะลุขึ้นไปและมีเส้นกริดเป็นฐานหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าทุกคนสังเกตดีๆคุณจะเห็นว่าถ้ามีเส้นกริดเป็นฐานตรงนี้นะครับราคาเนี่ยมักจะวิ่งขึ้นต่ออ่าดังนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดเราซื้อราคาที่เส้นกริดของกราฟเส้นก็มีโอกาสนะครับที่กราฟเนี่ยจะวิ่งทะลุขึ้นไปแบบนี้นั่นเองนะครับโดยในการที่เราจะรอให้เงื่อนไขครบถ้วนเนี่ยเราจะรอให้กราฟนะครับผมมีการชนเส้นกริดและ stochastic มีการตัดกันใต้เส้นแดงค่อยเปิดออเดอร์ขึ้นไปนะครับและเราจะเล่นเป็นนาทีที่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อคาดหวังให้ราคาวิ่งขึ้นไปแบบนี้เราก็จะสามารถทำกำไรกันได้นั่นเอง นะครับและเวลาที่เราจะเทรดกันแต่ละรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะฮะสำคัญเลยจะต้องหาเส้น grid ให้เจอนะครับและต้องดูว่าเส้น grid เป็นฐานของกราฟก่อนที่เราจะเริ่มเทรดหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราเจอเส้น grid แบบนี้แล้วเราเห็นว่า stochastic อยู่ข้างล่างแบบนี้แล้วแต่กราฟเนี่ยมันทะลุเส้น grid ลงมาไกลแล้วนะครับมันไม่ขึ้นไปแล้วก็ต้องทิ้งนะฮะเอาง่ายๆว่ามันจะบวกลบกันได้แค่นิดหน่อยอยู่ประมาณสักไม่เกินเศษส่วนของเมาส์อะไรประมาณเนี้ยโอเคนะครับในฝั่งขาลงก็เช่นเดียวกันนะฮะเห็นไหมทุกคนเราก็เจอเส้น grid แบบนี้ที่มีการ confirm กับกราฟนะครับเราก็สามารถเปิดออเดอร์ sell ได้โดยการที่เราต้องดูด้วยนะครับว่า stochastic เนี่ยได้มีการตัดลงเหนือเส้นเขียวแบบนี้หรือเปล่าซึ่งความยาวมันไม่เกินเมาส์เห็นไหมอ่ะตามที่ผมบอกไปเลยความยาวไม่เกินเมาส์แบบเนี้ยสามารถ sell ได้นะครับเราก็ไป sell เหนือเส้นอะไรแบบเนี้ยก็จะมีโอกาสนะครับที่ทำให้กราฟเนี่ยเทตัวกลับลงมานะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสทำกำไรได้นั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปดูกราฟจริงกันเลยดีกว่าครับโอเคผมมาถึงผมก็เหมือนจะเจอเลยผมว่าเส้น grid เส้นนี้เนี่ยเอากราฟอยู่นะครับแล้วก็ถ้าราคาเนี่ยมันไหลลงมาและ stochastic ตัดขึ้นก็น่าจะสามารถเปิดออเดอร์ buy ได้นะฮะในออเดอร์นี้ผมใส่สัก สามพัน แล้วกันนะทุกคนนะกลางๆนะฮะ โอเคโอ้โหดูเหมือนจะตัดก่อนด้วยตัดแล้วนะ ผมกดเลยอ่ะผมได้ราคาตรงเส้น grid พอดีเลยนะครับเราคาดหวังให้ราคาวิ่งขึ้นต่ออุ้ยย้ำได้ไหม โอเคย้ำนะขอย้ำทีนึงนะเพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ประมาณปลายเมาส์พอดีเลยนะฮะเรามารอลุ้นกันครับว่าในออเดอร์แรกนี้ผมจะสามารถทำกำไรเอาไว้ได้หรือเปล่า โอเคในออเดอร์นี้ครับถือว่าเส้น grid ผมรับไม่อยู่นะฮะแต่ตรงตามเงื่อนไขหมดแล้วครับตรงนี้นะถือว่าผมก็ปิดเสมอมาติดลบมาประมาณสักสองร้อยเก้าสิบบาทก็ถือว่าไม่เป็นไรนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเซตอื่นในการทำกำไรกันนะครับโอเคครับที่เส้น grid เส้นนี้เนี่ยกลายเป็นแนวต้านไปแล้วครับผม sell ก่อนเลยโอเค ผมย้ำดิ ออเดอร์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันได้มีการอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ผมมองมันเป็นแนวรับนะฮะมันรับกราฟขึ้นไปในโซนนี้แต่คราวนี้เนี่ยตรงนี้ครับมันได้มีการย้ำลงมาและทะลุลงมานะผมเลยมองว่ามันเป็นขาลงแล้วครับแบบนี้เราสามารถมองมันเป็นแนวต้านได้นะครับแล้วเราก็เปิดออเดอร์ sell มาเลย stochastic ตัดลงแบบนี้คมๆก็มีโอกาสนะครับที่กราฟเนี่ยจะไหลกลับลงมาปิดใต้เส้น grid นั่นเองนะครับ และเรียบร้อยมาครับก็ตรงตามที่ผมเล็งเอาไว้ทุกอย่างครับในออเดอร์นี้บวกมาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสิบหก บาทนะครับและผมย้ำมาสองทีตรงนี้เนี่ยก็คือไม่มีผิดหวังครับอ่ะเดี๋ยวเราไปหาอีกสักเซตหนึ่งนะครับโอเคนะครับตรงนี้ผมก็หากราฟต่อมาอีกเป็นระยะเวลากว่า สิบห้า นาทีนะฮะซึ่งก็ยังไม่เจอกราฟตัวไหนที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์นี้ที่ผมชนะมา ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยผมก็มองว่าเพียงพอต่อการเทรดในหนึ่งรอบแล้วนะครับถ้าเรามาดูกันดีๆเนี่ยมันชนเส้น grid แล้วมันไม่สนแนวแบบนี้ในหลายๆคู่เงินนะครับผมก็มองว่าเทคนิคนี้อาจจะต้อง pause ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ชนะไปแล้วด้วยเนาะก็ เอามาฝากกันครับสำหรับวิธีการทำกำไรนะครับด้วยการเทรดที่กราฟเส้นนะฮะใครที่ลองทำกำไรได้กับเทคนิคนี้นะครับหรือใครที่รอกราฟได้นานพอผมคิดว่ายังไงก็จะต้องมีกำไรอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าอาจจะมีแพ้บ้างดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนครับที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับบ๊ายบาย